วันนี้คุณยายทำขนมมะม่วงกวนกะทิให้กินค่ะ หวานจากธรรมชาติไม่เติมน้ำตาลเพิ่ม อร่อยเคี้ยวหนึบหนับมีกลิ่นหอมจากมะพร้าวคั่วและมะม่วง เก็บได้นาน พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณยายจะใช้เป็นมะม่วงสุกสามฤดู นำมาปอกเปลือกแล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้เนื้อมะม่วงทั้งหมด สอง กิโลกรัม จะใช้เป็นมะม่วงอื่นก็ได้ค่ะ ใส่กะทิลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร วันนี้ปุ้ยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ จากนั้นเราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อมะม่วงจะเละแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเติมแบะแซลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม แบะแซหาซื้อได้ตามร้านขายของชำทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้เดี๋ยวปุ้ยทิ้งพิกัดไว้ให้ค่ะ ใส่แบะแซลงไปแล้วเราก็จะเติมเกลือป่นลงไปค่ะ แบะแซจะช่วยทำให้มะม่วงกวนของเรามีความเหนียวหนึบหนับนะคะ เติมแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งถั่วเขียวลงไปในน้ำเปล่าแล้วก็คนให้แป้งละลายค่ะ จากนั้นก็เทใส่ลงไปเลย กวนจนแป้งสุกเราจะเติมเนื้อมะพร้าวคั่วลงไปนะคะ เนื้อมะพร้าวคั่วเนี่ยจะมีความหอม ทำให้มะม่วงกวนของเราอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ กวนจนเนื้อมะม่วงมีความเหนียวหนืดประมาณนี้นะคะ ใช้ไม้พายตักแล้วจะเหนียวประมาณนี้เลย ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ เพิ่มความน่ากินปุ้ยก็จะนำเนื้อมะม่วงกวนใส่ลงไปในซิลิโคนแบบนี้ กดให้แน่นค่ะ แล้วก็เอาซิลิโคนออก เราก็จะได้มะม่วงกวนรูปดอกไม้นะคะ ส่วนอันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นถุงท็อฟฟี่ค่ะ หรือว่าถุงใส่ลูกอมนะคะ นำเนื้อมะม่วงกวนใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็นท็อฟฟี่มะม่วงกวนนะคะ สามารถเก็บได้นานเลยค่ะ ใครที่มีมะม่วงเยอะสามารถต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ เสร็จแล้วปุ้ยก็จะนำถุงที่เราใส่มาซีลค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าทำขายนี่น่ากินมากๆเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่ม ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ